ฮัลโหล what's up man ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Plants vs zombies Garden Warfare ภาค 2 อีกแล้วนะครับผม part ที่ 4 แล้วป่าวะ นะครับวันนี้อยู่กับแม่มดคนเดิมเพิ่มเติมคือ Gunnerism เล่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป warp นี้ต่อเลย เดี๋ยวเราจบ quest นี้แล้วเราลองไปเล่นฝ่ายซอมบี้ดูบ้างนะครับนะ มีน้องๆแบบ request เข้ามาบอกว่า เฮ้ย ลองเล่นฝ่ายซอมบี้ดูบ้าง โอเค เหลืออีกแค่ 2 quest เท่านั้นครับ กระทานี้ดูเหมือนจะมีพลังของปีศาจที่ซ่อนอยู่ข้างในมัน และนี่ไงมันสลักไว้ตรงนี้ มันยากที่จะเข้าใจ มีเพียงกีบกีบเดียวของกระทานี้ที่แสดงถึงพลังแห่งธรรมชาติที่แท้จริง นี่มันเป็นพลังแห่งความมืด เป็นเวทมนต์ของเจ้าแพะ เจ้าต้องไปทำอะไรสักอย่างก่อนที่โลกของเราเนี่ยจะถูกปกคลุมไปด้วยความหฤหรรษ์อันแท้จริง ไปทำให้มันจบซะ แน่นอนอยู่แล้ว on my way ไป ลุยกันเลยดีกว่า Well that escalate quickly นะครับ เป็น quest ข้างนอกอีกแล้วนะครับ เล่นตัวนี้ไม่มีฮิวอีกแล้วท่านผู้ชมเอ๋ย <laughs> จะรอดไหม ไม่มีฮิวทีไรไม่รอดทุกทีอะไรเนี่ย ให้เราทำอะไร แพะมาโจมตีเรา oh my god ใครจะไปรู้ว่าแพะจะมาโจมตีเรา เดี๋ยวเราต้องทำอะไรเนี่ย เราต้องยิงอันนี้เปล่า อย่าเข้ามาใกล้กูบักแพะ เราต้องทำลายหรือว่ายังไงวะเนี่ย อ๋อ เราต้องทำลายครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้แพะมาเต็มเลย ฟิงไปครับ บุ้ม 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 ระเบิดไปครับผม ใช้ท่าอะไรได้บ้างเนี่ย นี่ไง ทำให้มันเชื่องช้าครับผม แล้วก็โจมตีมันไปเลย ยังอีกครับ ยังอีกครับ เสกแพะเป็นแพะ บึ้ม เสกแพะเป็นแพะ ถ้าไม่ตายเลยเนี่ย ต้องมาสู้กับแพะ แล้วต้องมาเสกแพะเป็นแพะคืออะไร ถ้าไม่ตายแม่งกระจ่อยลอยก่อยมากนะครับ กระจ่อยลอยก่อย โอเค ใกล้แตกแล้ว โอ้โห ง่ายๆฮะ quest นี้ชิวๆสบายๆนะครับ เรียบร้อยแล้วฮะ กดโอไปเลยครับผม โค้ดลิฟต์ครับ รีบปิดด่วนครับผม ก่อนที่มีตัวอะไรเข้ามาชิวปิดเรียบร้อยแล้ว ยังไงต่อครับ โอ้โห ระเบิดจุงจังจุงจัง quest complete แล้วเหรอเนี่ย แค่นี้อ๋อ มี objective ต่อไปครับผม อย่าเจอซอมบี้นะ เจอแค่แพะก็พอแล้ว ด่านเนี้ยมีแค่แพะก็พอ แอบดูรอบๆก่อนครับ เพื่อจะเจอครับผม <laughs> นั่นไงซอมบี้มาแล้ว อย่ามายุ่งกับกูเด้อ โอ้โห มีตัวยิงด้วยฮะ เราเอาตัวยิงก่อนแล้ว เอาตัวยิงก่อนเร็ว reload เร็ว จัดไปอีกครับ ยิงมายิงกลับไม่โกง เลือดเหลือ 48 เองครับ ขอพัก regen แป๊บหนึ่งฮะ อย่าเพิ่งไปบุกครับผม ใจเย็นๆนะครับ นะ อย่าเพิ่งรีบร้อน โอเคเจอพวกแพ้อีกแล้วบัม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 อย่ามายิงตู้ ตายหมดอดหลังตัวโอ้โหโผล่มาข้างหลังได้อย่างใส มาแล้วข้ามาจัดการพวกแกแล้วบักแพะ โอเคใช้ skill ไปเลยครับบึ้มบึ้ม บึ้ม บึ้มทีเดียวให้มันจบๆไปเลย ให้มันจบๆสิ้นๆไปครับผม มาแล้ว ใครทักมาสวัสดีพี่กันเดี๋ยวก่อนครับกำลัง cast เกมอยู่ครับน้องไม่รู้อะไรแล้ว นี่ไง slow motion ไป slow motion เร็วหน่อยเร็วหน่อยใกล้ระเบิดแล้ว แค่นิดเดียวเองนะครับ อย่าไปยอมมันเรียบร้อยแล้วครับผมรีบกดตัวโอเลยครับผม รีบปิดมันครับ โอ้ยอย่าเพิ่งมาชนกู ดีนะชนเราไม่หาย เสร็จแล้วครับผม quest นี้เรียบร้อยครับผมมี objective ต่อไปนะครับซอมบี้มาอีกแล้วซอมบี้อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง ไปไกลๆเลยเจ้าซอมบี้ เราแม่งยิงที่พื้นเอาฮะมันเป็นวงกว้างอยู่แล้วฮะลูกกระสุนของอันนี้ เรียบร้อยโอเคมีตัวยิงอยู่ฮะ นี่ไง มาระยะประชิดเราต้องมาสู้กันแบบระยะประชิดแล้ว บักทหารอดทนเรียบร้อยครับผมเคลียร์ไปเคลียร์ไป ไหนอะ ผมไม่มีดาวสักทีครับต้องทำ quest ไปเรื่อยๆฮะเห็นน้องเขาบอก เห็นเขาบอกว่าถ้าตัวหนึ่งถึงเลเวล5เมื่อไหร่เราก็จะได้ตังค์เหรอนะมีน้องบอกมานะครับนะเดี๋ยวต้องลองดูฮะ นี่ไง skill ระเบิดไปฮะจะได้ kill ทีเดียวให้มันหมดกลุ่มไปเลยเยี่ยมเรียบร้อยฮะ ยัดไปครับผมยัดไปครับยัดพลังไป F1 ไปเลยบึ้ม เชื่องช้าสักหน่อย อย่ามาวิ่งชนกู อย่าเจ้าแพะ อย่าเพิ่งมายุ่งกับกูแม่งอยากจะเล่น Goat Simulator อยู่เลยครับเนี่ย ไม่ใช่พวกแกไม่มีสิทธิ์ทำอะไรข้าได้ข้าคือแม่มดผู้ยิ่งใหญ่เกี่ยวอะไรวะ <laughs> พูดไปเรื่อยนะโอเคครับผมเรียบร้อยแล้วนะ quest นี้อ๋อชิวๆสยิวสยิวกิ้วกิ้วครับผม เรียบร้อย โอ้ ที่มัน แพ้ยักษ์ แบะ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  คือจะมีซับไตเติลมาทำไมในเมื่อมึงแบะแบะอยู่แค่นี้โอ้โห โอ้โหดูหน้าตามันหน้าตามันโคตรโอ้ย นี่ไงบึ้ม ชักช้าไปก่อนมึงอะ โอ้โหนี่ขนาดเจอ skill ชักช้าเราไปแล้วเนี่ย เราจะหลบมันยังไงวะเนี่ยไม่มีกิ้งหลบเหรอ ไม่มีแบบกิ้งหลบอะไรอย่างงี้เหรอ ทำไมมันกิ้งหลบไม่ได้วะ กูจะหลบหลบไม่ได้ครับ หลบหลังอันนี้ได้ไหม อย่าโอ้โหเกือบไปแล้วไหมล่ะขอ regen เลือดก่อน regen เลือดก่อนเจ้าแพะเอ้ยเจ้าแกะเอ้ยเจ้าแพะนั่นแหละ แกะหรือแพะก็ไม่รู้อ่ะ regen เลือดอยู่ อย่าเพิ่งมายิงกู นี่ไง นี่ไงอ้อมรถเอาครับอย่าไปกลัว นี่ไง อย่าชนกู ไม่ได้แดกกูหรอกนะครับ นักคอมมาเลยครับผม นี่ไงไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก เจอเราหลบหลังรถ ไม่ได้แดกกูหรอก จ้า มาเด้มาเด้เล่นไล่จับกันเร็ว ไม่ได้แดกกูหรอก ยิงไปเลยครับ วาย มัวตัว มัวตัว เลือดมันลดบ้างไหมเนี่ยเอาแล้วไงโดนแล้วไง หลังต้นไม้ก็ได้ท่านผู้ชม นี่ไง ยังไง บึ้ม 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 เอาละฮะยัดมันไปครับยัดมันไปครับของเราโจมตีเป็นวงกว้างเหรอฮะแอบแอบเอาฮะโอ้ กระเด็นกระดอนเลย ยัง เดี๋ยวต้องใช้พลังชักช้าลีลอครับ ชนมาหนึ่งทีชนมาแล้วบึ้ม ไม่โดนเหรอ ไอ้วิ่งชนต้นไม้เจ้าแพะโง่ มาดิ วิ่งชนต้นไม้อีกแล้ว นี่แหละสุดยอดต้นไม้ ใช่เลย นี่คือแผนของเราฮะเราจะหลบหลังต้นไม้ดีกว่าฮะเพราะเราโจมตีมันได้ครับผมแต่มันโจมตีเราไม่ได้ครับ ตัวถึงตัวจะใหญ่แต่สมองก็ยังไม่ใหญ่นะครับนะเขาคือแพะตัวนี้นี่เองครับ นี่ไงนี่ไงยัดไปดิยัดไปดิ โอ้โหโดนเข้าไป เราไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายเราเลย ยังไงแพะยังไง วิ่งไปไหนล่ะแพะแพะอย่ามั่วแพะ ตัวนี้ตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะฮะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ วิ่งไล่จับกันครับวิ่งไล่จับกันไปครับนี่ไงนี่ไงตายไหมล่ะยัง บึ้ม ไม่โดนโอ้โหโดนเราเนี่ยแหละมาสดซิงเลยสดซิง มา ไฟดิไฟเป็นไฟไฟเป็นไฟ ไฟเป็นไฟหลังต้นไม้คือเก่า บึ้ม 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 ไม่ตายวะไม่ตายวะอุตส่าห์ใจกล้าหน้าด้านออกไปใช้ท่าไม่ตายขนาดนี้ แกทำไมถึงทึกทึนขนาดนี้เรียบร้อยครับผม อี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 เสียใจด้วยนะเจ้าแพะ ได้ 2,500 นะครับค่าต้องนาน ปะโถเอ้ยนายบอกให้แม่มาขอโอ้เศร้านะฮะค่าต้องนาน มา quest ต่อไปกันเลยดีกว่า เอเจลิฟอีกแล้วครับผม
ฉันควรจะขอบคุณคุณที่ทำให้มันจบลง ฉันรู้สึกยินดีมากเลยที่ฉันเนี่ยได้เข้าใจความหมายของกระทาแล้วก่อนที่มันจะเกิดสิ่งร้ายๆเกิดขึ้น ไปหา agent คนต่อไปและบางทีพลังเวทมนต์เนี่ยอาจจะอยู่กับคุณก็ได้ ฉันมีของรางวัลให้คุณด้วย นี่ไง gate ตรงนั้นจะถูกเปิดออกและ chest room ให้คุณเข้าไปข้างในนั้น มันคือสิ่งที่ฉันอยากจะขอบคุณคุณ
เย่เรียบร้อยแล้วเขามีของรางวัลมาให้เราด้วยครับเยี่ยมยอดฮะจูฟิงเยี่ยมเก็บตังค์เลยครับ รวยไปรวยไป ของรางวัลเราทั้งนั้นครับ อะไรเนี่ย skill ใหม่เหรออยากรู้จังเลยเดี๋ยวไปก่อนแล้วนะครับ โอ้รู้สึกว่าจะต้องกลับไปหาบักเดฟ 3,000 แน่นอนครับผมแต่ที่เราสัญญากันไว้เนี่ย เราจะไปเล่นซอมบี้ดูบ้างดีกว่าเนาะ ดูดิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับการเล่นกับซอมบี้เดี๋ยวขอเช็คอะไรนิดหน่อยฮะขอเช็คอะไรนิดหน่อยจากตรงนี้ นี่ไงมันต้องทำ quest ตรงนี้ถึงจะได้ดาวไงท่านผู้ชม get โถเอ้ยเสียดายลุงนี้เราต้องรับ quest ไว้เยอะก่อนใช่ไหมอะ เราจะได้แบบว่าสำเร็จ quest ไง อันนี้คงต้องออกไปฆ่าใหม่อะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่เป็นไรฮะยังไม่ฆ่าก็ได้ฮะลองไปฝั่งซอมบี้ดูบ้างนะครับผม ไปเลย อ่ะลองไปดูครับ cancel ไปก่อนครับบึ้มโอ้เป็นตัวเล็กฮะ เฮ้ยยิงอย่างเร็วอะ อันนี้คือระเบิด slow นะครับ เย้ยิงไปรอบๆ สุดยอดสุดยอด นะฮะอันนี้คือด้านซอมบี้นะครับนะท่านผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็ยังไม่มีอะไรมากนะด้านซอมบี้ก็คงจะต้องไป ทำ quest นะครับ ด้านไงมีคนยืนอยู่ตรงนั้นใครว่า นายเป็นใครเนี่ย ด็อกเตอร์พาเทน สมองสมองสมอง สมองสมอง
นั่นมันจะดีกว่าใช่ไหม ด็อกเตอร์ซอมบอสผู้เป็นหัวหน้าของเรามีบางสิ่งที่อยากจะพูด สิ่งที่เขาเขียนไว้ในสมุด
ว้าว quest เยอะแยะเลยครับเดี๋ยวลองทำ quest ของซอมบี้สัก quest หนึ่งนะฮะเราไปต่อพืชต่อนะครับขอลองหน่อย
ซอมบี้ทุกคนต้องการที่จะไปหาด็อกเตอร์ซอมบอสคุณต้องไปหาสมองแล้วก็ประตูแล้วก็สมองมันจะมีประตูลับอยู่ที่จะทำให้คุณเนี่ยฉลาดและขึ้นไปอยู่สูงสุดในพวกบรรดาซอมบี้ทั้งหลายแต่ฉันไม่รู้ว่าประตูคืออะไรและประตูหมายความว่าอะไร โทนี่โบโลนี่รู้ว่าประตูคืออะไรแต่ฉันไม่รู้ว่าโทนี่โบโลนี่อยู่ที่ไหน
What อะไรของมันวะเนี่ย
ไปหาโบโลนี่สิเบนส์โอเคเราตอบเบนส์
โบโลนี่คือใคร เขาเป็นใครอะโบโลนี่ quest นี้ มาเบล เล่นเป็นตัวเล็กดีไหมหรือเล่นเป็นตัวอื่นดีครับ ไหนขอดูหน่อยว่ามีตัวอะไรบ้างนะซอมบี้ยังไม่รู้เลย มีบักตัวเล็กครับผม ว้าซอมบี้ซูเปอร์ฮีโร่ เฮ้ยเจ๋งดีว่ะซอมบี้โจรสลัดซอมบี้ทหารซอมบี้ฮิวแน่เลยตัวนี้ ลองเล่นเป็นซอมบี้ตัวนี้ดูดีกว่าครับดูแปลกๆนี่ฮะเป็นซอมบี้ยาพิษนะครับเป็นต่อยเอานะฮะเป็นซอมบี้นักต่อยฮะ เย็ดอย่างเท่ครับ แล้วก็ชนเลยบึ้ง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 ชัวร์แน่นอนฮะอันนี้ชนแน่นอนอันนี้อะไรฮะ กระโดดถีบกันเลยทีเดียวโอเค เรามาดู quest กันดีกว่าเขาบอกให้ตามหา โบโลนี่ครับ ได้เลยฮะเดี๋ยวเราวิ่งไปตามหาโบโลนี่ นี่ครับเจอแล้วครับโบโลนี่
สมองข้าชอบเต้นมากเลยฉันไม่สามารถที่จะหยุดเต้นได้ ทำไมคุณไม่เต้นด้วยกันล่ะ
โอเคเราจะตอบเขาครับเฮ้ยโทนี่ประตูลับอยู่ที่ไหน
ก่อนที่ฉันจะบอกความลับแก่คุณ คุณจะต้องเต้นก่อนโอเคเดี๋ยวฉันเป็นคนเริ่มก่อนเลยละกัน
ตอบไปเลยครับเบนส์ นี่โชว์ step โชว์ step อ๋อ
นี่จะให้เราเต้นด้วยหรืออะไรครับ อ้าว <laughs> ขาจีกเฉยเลย
โอ้ยโอเคฉันทำตัวเองเจ็บเองนั่นแหละฉันรู้สึกว่าฉันเหมือนศพเลยฉันคงไม่สามารถช่วยคุณได้แล้วล่ะตอนเนี้ย
เอาแล้วช่วยกูไม่ได้เฉย
ไปคุยกับบัสที่อยู่ตรงแถวท่อน้ำทิ้งนั่นสิเขาอาจจะช่วยคุณได้ก็ได้นะโอ้ย ฉันขอนอนอยู่บนดินตรงนี้สักพักนะโอ้ยเจ็บจังเบย
เอาโถเอ้ย เลยเราต้องมาคุยกับมันนี่เสียเวลาเปล่ามากนะครับ <laughs> มาคุยบ้าอะไรแล้วก็ฉีกขาตัวเองโถเอ้ย นะไม่ได้ความเลยจริงๆนะครับโอเค ต้องออกไปข้างนอกนะฮะ ออกไปคุยกันดีกว่าไอ้พวกนี้มายังไงเนี่ยฮะ มาทำไมกันครับ มากันทำไมมากันทำไมเจอต่อยฮะข้าเป็นซอมบี้ต่อยเจ้าหงายเงือบบอกเลย บอกเลย ไหนวะ objective อยู่นี่ครับ ชิวๆฮะ quest แรก ลงมาเลยฮะ มาเบล เจ้านี่จะช่วยเราได้ไหมเนี่ย
โอ้สมองตัวแกมันกลิ่นเหม็น ต้องการจะรู้ใช่ไหมล่ะว่าประตูลับมันอยู่ตรงไหน นี่ไงถ้าคุณใช้เวลาในการยิงที่เป้าชูตี้ชูตี้ได้ทันเวลาฉันจะรออยู่อีกด้านหนึ่งเมื่อมันเสร็จแล้ว
ยังไงครับ เราจะต้องไปยิงอ่ะเนี่ยเราไม่มี skill ยิงเรามีแต่ต่อย ชิบหายแล้วจะทันเวลาไหมเนี่ยเราต้องวิ่งเข้าไปต่อยฮะเราไม่มียิงฮะ นี่ไง objective อยู่นี่โอเควิ่งไปเลยฮะ วิ่งไปต่อยครับนี่ไง โหใช้7ดาว มาทำไมเนี่ยมาทำไม จะต่อยครบไหมเนี่ยไม่ครบแน่เลยอะ อยู่ตรงนี้อันนึงนี่ไงอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก อยู่ข้างล่างเหรอ ไม่ใช่ข้างล่างอยู่ฝั่งนั้นชิบหายแล้ว ทันไหมเนี่ย9 วิ ชิบหาย4 วิ โอ้โหกูเลือกตัวมาได้ถูกมากเลย ไม่ทันจ้าท่านผู้ชม หมดเวลา มีทั้งหมด10 อันนะครับ แต่โอเคฮะ เวลาหมดแล้วทำไมเรายังต่อยได้อยู่วะ อันสุดท้าย โอเคครบแล้วแล้วจะจับเวลาทำไมวะ
คุณทำไม่ทันเวลา แต่ฉันจะบอกแกว่าทางเข้าไปหาด็อกเตอร์ซอมบอสเข้าไปทางไหน โอ้นั่นมันหัวมันนี่นา
อะไรวะเอา นั่นไงสรุปแล้วกูต้องไปถามคนอื่นต่อใช่ไหม What the fuck ไอ้บ้าต้องไปถามคนอื่นต่อใช่ไหมเนี่ย อ้าวสำเร็จเฉย โอเคครับผม สำเร็จ quest ไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับฝั่งซอมบี้นะครับเดี๋ยวเรากลับไปฝั่งเดิมดีกว่านะครับเนื่องจากเราจะได้ทำ quest พืชให้มันหมดๆครับผมเพราะว่าผมเพิ่งไปรับ quest พืชมาเองไม่งั้นแม่งได้ดาวโคตรเยอะแล้วโคตรเสียดายครับผม พลาดมากนะเราไม่รู้ไงฮะโอเคเดี๋ยวไปด้านพืชเลยครับ มันอาจจะมี quest ตามพวกอันนี้หรือเปล่า พวกพื้นที่ทั่วไปครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในเมืองดีกว่าครับ นี่เลยครับแคนนอนส่งไปเลย บึ้ม มาแล้ว เราไปบุกฐานมันได้ด้วยเหรอ นี่ฐานมันอยู่ใกล้กันแค่นี้เองเหรอเนี่ย ถ้าเราจะเข้าฐานมันเข้าไปได้ไหม เปิดทางให้ข้าเดี๋ยวนี้ไม่ได้วะ ชิบหายแล้วครับ แค่จะเข้ามาบุกหน่อยเดียวนี่เปิดวอเปิดวอ อะไรครับมาทำไมครับมาทำไมครับ โอ้ซอมบี้ยักษ์ก็มาครับ นี่ไง ยัดไปเลยครับ ยัดไปโลดครับ บูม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 ไม่โดนเราครับ ชิบหายแล้วเยอะไปเยอะไป เยอะไปอย่าพอแล้ว โอ้โหโอ้โหถ้าจะโดนลุมขนาดนี้ มึงเกินไปไหม ลุมกูขนาดนี้ไอ้บ้า ลุมกูเกินไปแล้ว ไม่มีฮิวด้วยตอนนี้ชิบหายแล้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โห หนีก่อนครับ ไม่มีฮงไม่มีฮิวอะไรเลยตอนนี้ มาแล้วโอเค skill heal กูมาแล้วเว้ย นี่ไง มาแลกได้ แลกได้ไม่โกง แลกได้ไม่โกง หมดแล้วจ้าไปเอาก่อนไปเอา เอาฮิวก่อน ฮิวไปเลยเพื่อน เย็ดเย็ด ตัวเพื่อนเราก็มาว่ะมนุษย์ถั่ว มนุษย์ถั่วฮีโร่มาช่วยเว้ยสตัมบี้ก็มาช่วยสกัมบี้สีฟ้าเย็ดโคตรโหด กัมบี้ช่วยกันเร็วสกัมบี้เดี๋ยวสกัมบี้ตาย หิวให้สกัมบี้ก่อน โอเค เย็ดบักถั่วนี่แม่งเจ๋งว่ะ มันคือบักถั่วอะไรวะเนี่ยแม่งโคตรเจ๋งเลย โอ๊ยอะไรมา เราก็ไม่เห็นซะด้วยตอนนี้เราฮิวอยู่ฮะ เย็ด แต่กัมปี้แม่งมาช่วยว่ะ เป็นยักษ์เว้ย ช่วยเรานะฮะ ไม่ธรรมดาครับผม ยิงโหดมาก มีน้องบอกว่า ให้ทำธงตรงนี้ครับผมถ้าทำธงตรงนี้แล้วอยู่ได้นานเราจะได้ตังค์นะครับลองดูครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ เราต้องลองดูฮะ เดี๋ยวก่อนดิอย่าพึ่งดิ อย่าพึ่งดิโอ้โหรีบจัง ออกมาช่วยกันออกมาช่วยกันเร็ว ตายซะตายซะ ไหนขอทำธงหน่อย เราจะได้ตังค์จริงหรือเปล่าอยากรู้ ตายซะ ตายไปแล้วฮะหนึ่งตัว เพิ่งปลุกมาเมื่อกี้ตายไปแล้วฮะ รีบฮิวให้เพื่อนๆก่อน เดี๋ยวมันจะมีกล่องส่งลงมาเป็นพรรคพวกเรานะฮะ เราต้องอยู่แถวๆนี้ก่อนฮะ เราจะได้มีพวกช่วยครับ ถ้าไปสดเองนี่งานหยาบฮะ ห้ามไปสดเองเด็ดขาดครับเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วยังไงต่อครับ นี่ไง มีกล่องมาช่วยแล้วละ ยิงให้แตกครับผม นั่นคือเพื่อนเราฮะเร็วออกมาเพื่อน ออกมานั่นแหละ เพื่อนมาแล้วกระบองเพชรฮะ กระบองเพชรสายฟ้ามาครับ มาช่วยกันหน่อยกระบองเพชร ออกมาเลยฮิว ฮิวให้เพื่อนด้วยครับผม ดูซิว่าเราจะอยู่ได้นานแค่ไหนฮะนี่ไงเรียบร้อยฮะ มาเลยมาเลย มา โบงเรียบร้อยครับ บง บง บงต่อยมาเลยเยี่ยมเยี่ยมตัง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 นี่แหละเขาบอกว่านี่คือวิธีการหาตังครับ เดี๋ยวมันมาอีกแน่นอนฮะ เอาตัวอะไรออกมาช่วยดี ตัวฮิวตัวฮิว จะช่วยกันฮิวครับ ไหนทางฝั่งเรามีส่งอะไรมาช่วยไหมเนี่ยไม่ส่งอะไรมาช่วยเลยเหรอ ยิงมัน บงตายไปแล้วหนึ่งครับ มาเลย บักโจรสลัดบักโจรสลัด บักโจรเรียบร้อยบักโจรสลัดล้มไปครับ มาฮิวฮิวฮิว ไปไหนไปไหนพวกเรากำลังจะฮิวให้นาย เราต้องอยู่ในฐานนี้ไว้ฮะไม่งั้นงานเข้าฮะ นั่นไง พวกที่ส่งมาช่วยเรา ไม่ส่งไกลจังหวะนั่นไงหายไปเลยเย็ดแค่โอ้โห ซูเปอร์ฮีโร่ที่ส่งมาช่วยเราเสียใจมากครับ เราต้องคอยยึดธงฮะที่จริงเราต้องมีเพื่อนยืนอยู่ในธงแล้วเราไปช่วยเพื่อนอีกคนหนึ่งได้ครับผมแต่พอดีพอดีมันไม่มีครับ น่าเศร้าเสียใจมากครับเพื่อนเราหายไปเลย มาใกล้ๆกันหน่อย มาใกล้ๆกันหน่อยไม่เคยจะกลัวอยู่แล้วโบ้งเรียบร้อยฮะเก็บตังค์มาครับผม มาทำไม มาทำไมให้ไอ้บ้านนาละนวลน้องตังอีกแล้วจ้าเก็บตังค์ครับเก็บตังค์ครับเก็บตังค์ครับ โอ้โหเสียเพื่อนไปหนึ่งตัวเลยโคตรเสียดาย ส่งมาก็ส่งมาใกล้ๆดิ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมดูคลิปอื่นๆตามนี้เลย
เฮ้ยสวัสดีเพื่อนๆมาพบกับผมกัน Gunnerism ครับกับเกม CHKN อีกแล้วนะครับผมกับหนูน้อยหมวกแดงเจ้าเก่า
อย่าลืมแนะนำเพื่อนๆให้มาดูด้วยนะครับ
วิ่ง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 โอ้โหดีใจมากเลยนะครับได้กลับมาเจอท่านผู้ชมแล้วไหนขอดูหน้าหน่อยสิ <laughs> หน้าตาก็ยังบ้องแบ๊วเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้นะเราจะทำการไปเก็บชิ้นส่วนของพวกสัตว์นะเราจะมาสร้างสัตว์กันสักทีนะครับผม
โย่
สัตว์เลี้ยงเนี่ย